จังหวัดยโสธรไปเบิงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม รับโครงการแก้มลิงกุดหลึมหนองผืออำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรเอาไว้ในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ เพื่อเป็นการพัฒนาแหล่งน้ำนะคะ และกะแหล่งน้ำต้นทุน ให้กับราษฎรได้มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค และกะน้ำทางการเกษตร รายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
พื้นที่หนองน้ำสาธารณะจำนวน 375 ไร่ โครงการแก้มลิงกุดหลึมหนองผือ ตำบลนาแก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร เป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้เป็นโครงการพระราชดำริ หลังจากนายภานุพงษ์มุ่งงาม ราษฎรหมู่ที่ 4 ตำบลนาแก อำเภอคำเขื่อนแก้ว มีหนังสือนำความกราบบังคมทูลพระกรุณา ขอพระราชทานโครงการแก้มลิงกุดหลึมหนองผือ เมื่อปี 2563 เนื่องจากราษฎรมีความเดือดร้อนไม่มีน้ำอุปโภคบริโภค และน้ำทางการเกษตร เมื่อถึงฤดูฝนมีน้ำเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตร พอถึงฤดูแล้งไม่มีน้ำในการอุปโภคบริโภค ซึ่งแหล่งน้ำแห่งนี้มีอายุการใช้งานมาอย่างยาวนาน ประกอบกับมีความตื้นเขินไม่สามารถดำเนินกิจกรรมใดๆได้
เพราะถ้าจะทำงบปกติ ก็ดูว่ามันคงยากครับ เพราะสมัยก่อนที่ผมเป็นนายกผมก็พอรู้ว่างบปกตินี่ มันก็ ยากนะครับเนาะเพราะ มันก็งบประมาณน้อยหลายแห่งครับ พอผมเคยทำได้เห็นตรงนั้น ที่นายกคนเดิมเขาทำไว้ ผมก็เลยได้มีแนวคิดตรงนี้ว่า เราขอโครงการพระราชดำริ
สำนักงานชลประทานที่ 7 โดยโครงการชลประทานจังหวัดยโสธรได้ดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำด้วยการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำขนาดบาน 3x3 เมตรจำนวน 5 ช่อง ขุดลอกแหล่งน้ำปริมาณกว่า 600,000 ลูกบาศก์เมตร ก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบน้ำกระจายจำนวน 1 แห่ง และก่อสร้างถนนเป็นทางสัญจรเข้าสู่พื้นที่ประมาณ 3 กิโลเมตร โดยนายศาสตราพรหมรักษ์ผู้อำนวยการโครงการชลประทานยโสธรกล่าวว่าหากโครงการนี้ดำเนินการแล้วเสร็จจะสามารถเก็บกักปริมาณน้ำจากเดิม 300,000 ลูกบาศก์เมตร เพิ่มขึ้นเป็น 1,340,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งสามารถช่วยเหลือราษฎรได้ 2 อำเภอ ได้แก่บ้านนาหลู่หมู่ที่ 3 บ้านหนองเทาหมู่ที่ 4 ตำบลนาแก อำเภอคำเขื่อนแก้ว จังหวัดยโสธร และราษฎรบ้านนาเผย ตำบลโนนรัง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี โดยในช่วงฤดูฝน เกษตรกรมีพื้นที่ใช้ประโยชน์จำนวน 2,600 ไร่ ซึ่งจะช่วยตอบสนองความต้องการของราษฎรได้ตรงเป้าหมาย และช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของราษฎรพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
ซึ่งหากโครงการนี้ดำเนินการแล้วเสร็จก็สามารถเพิ่มปริมาณเก็บกักน้ำจาก 300,000 ลูกบาศก์เมตรเป็น 1,340,000 ลูกบาศก์เมตร ซึ่งจะเป็นประโยชน์ให้พี่น้องราษฎรในเขต3หมู่บ้านนะครับ2ตำบลในเขตอำเภอ คำเขื่อนแก้วแล้วก็อำเภอเคืองในจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งมีพื้นที่รับประโยชน์ 2,600 ไร่ในหน้าฝนและก็ 1,000 ไร่ในหน้าแล้ง ประชาชนได้รับประโยชน์ประมาณ 1,300 คน หรือประมาณ 460 ครัวเรือนครับ
สำหรับโครงการนี้ไม่ได้ให้น้ำแก่ราษฎรเท่านั้น แต่ยังสอนให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลรักษาธรรมชาติ เพื่อส่งต่อให้คนรุ่นหลังได้ใช้ประโยชน์ และเป็นการยืนยันถึงพระวิสัยทัศน์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาทรัพยากรน้ำเพื่อคนไทย อีกทั้งเป็นการสร้างความมั่นคงด้านน้ำ สร้างอนาคตให้กับปวงชนชาวไทยอย่างมั่นคงและยั่งยืน สุประวัติ เภสัชชาถ่ายภาพ อรุณ เชิญทอง ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน
ไม่มีภาพ
รายงานจากจังหวัดยโสธร